สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำฟักทองนึ่งสูตรนี้เหนียวนุ่มหวานมันกำลังดีเลยค่ะ สามารถทำกินทำขายได้สบายเลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ มะพร้าวขูดจะขูดแบบละเอียดก็ได้ หรือจะขูดเป็นฝอยก็ได้นะคะ หัวกะทิเข้มข้นค่ะ จะใช้กะทิสดหรือกะทิกล่องก็ได้นะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บได้ค่ะ น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ ฟักทองบดนะคะ ฟักทองนะคะ วิธีการทำนะคะ นำฟักทองนะคะที่แก่จัดนะคะ ไปปอกไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดแบบนี้นะคะ ฟักทองแนะนำให้ใช้ฟักทองแก่จัดนะคะ เพราะว่ารสชาติของเขาจะหอมแล้วก็มันมากๆเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ นำส่วนผสมน้ำตาลทรายขาว เกลือ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว และก็หัวกะทินะคะ มาละลายให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อฟักทองบดละเอียดนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ฟักทองเนี่ยคะอาจจะไม่บดก็ได้นะคะ อาจจะเป็นใช้วิธีการขยำขยำนะคะ ให้เขาเนียนได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทแป้งทั้ง3ตัวลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เติมมะพร้าวขูด ลงไปได้เลยค่ะ มะพร้าวเป็นมะพร้าวทึนทึกก็ได้นะคะ หรือเป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วแป้งที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักไว้แล้วก็ไปเตรียมหยอดใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ถ้วยตะไลที่ใช้นะคะ จะเป็นถ้วยตะไลพลาสติกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถนึ่งได้นะคะ สามารถทนความร้อนได้มากกว่า 200 องศานะคะ หรือใครมีถ้วยตะไลที่เป็นกระเบื้องนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ ถ้วยตะไลที่เป็นพลาสติกนะคะ ไม่จำเป็นต้องนำไปนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ เราสามารถ ตักแป้งใส่ไปได้เลย แต่ถ้าถ้วยตะไลที่เป็นกระเบื้องนะคะ เราจะต้องนำไปนึ่งถ้วยให้ร้อนก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ ถึงจะตักแป้งใส่ได้ค่ะ ตักไปให้เต็มถ้วยเลยนะคะ หรือจะเว้นขอบไว้เล็กน้อยก็ได้ค่ะ เผื่อแป้งสุกแล้วเดี๋ยวเขาจะล้นนะคะ ล้นถ้วยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ วิธีการนึ่งนะคะ เมื่อเราต้มน้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็นำขนมลงนึ่งเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ใช้เวลานึ่ง 20-25 นาทีค่ะ ในระหว่างที่เรารอขนมนึ่งสุกนะคะ เราก็มาเตรียมพิมพ์ดอกไม้ซิลิโคนกันต่อเลยค่ะ วันนี้เราจะทำ2แบบค่ะ แบบนึ่งถ้วยตะไลกับแบบนึ่งพิมพ์ซิลิโคนดอกไม้นะคะ เรานำนะคะน้ำมันมะพร้าวทาไปให้ทั่วพิมพ์เลยค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดพิมพ์นะคะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ เราสกัดเองนะคะ วิธีการทำก็ลงไปให้คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะพร้าวทาพิมพ์ขนมนะคะ เพราะว่าเขาจะหอมค่ะ ทำให้ขนมน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันพืชนะคะ เพราะว่าเวลานึ่งขนมสุกกลิ่นของน้ำมันพืชจะออกมาค่ะ ทำให้ขนมสูญเสียรสชาตินะคะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็มาเช็คขนมกันเลยค่ะว่าสุกหรือยัง ให้ลองจิ้มดูนะคะ ถ้าขนมไม่มีน้ำแฉะออกมานะคะ ก็แสดงว่าขนมสุกได้ที่แล้วนะคะ เตรียมยกลงจากเตาแล้วก็พักให้เย็นสนิทถึงจะมาแกะออกจากถ้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมหยอดขนมใส่พิมพ์ซิลิโคนดอกไม้กันต่อเลยค่ะ เมื่อเราทาน้ำมันแล้วนะคะ ตัวพิมพ์เรานำไปนึ่งให้พิมพ์ร้อนก่อนนะคะ เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็ยกลงจากเตานะคะ มาตักตัวแป้งใส่ได้เลยค่ะ ใส่ให้เต็มพิมพ์นะคะ หรือใครจะตักใส่ตอนที่อยู่ในหม้อนึ่งก็ได้นะคะ ตอนนั้นก็ได้แต่ว่ามันจะร้อนหน่อยนะคะ ถ้าใครทนความร้อนไม่ได้ก็ยกลงมาจากหม้อนึ่งนะคะ แล้วก็ตักใส่แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งเวลาเดิมนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ขนมนะคะที่นึ่งเสร็จพักไว้ให้เย็นนะคะ ก็จะสีสวยประมาณนี้เลยนะคะ พักไว้ให้เย็นเพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะคะ ขนมพอเซ็ตตัวแล้วนะคะ จะมีความเหนียว แล้วก็นุ่มมากๆเลยค่ะ เมื่อเราแคะออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ขนมจะไม่ติดถ้วย จะเป็นมันเงาแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวานลงตัวมากๆเลยค่ะ วิธีการแกะนะคะ ก็ใช้ช้อนนะคะ แกะแบบนี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ขนมไม่ติดถ้วยด้วยนะคะ ถ้าเตรียมขายก็สามารถแกะใส่กล่องได้เลยนะคะ กระดาษรองกล่องนะคะ รองก้นของขนมนะคะ จะใช้ใบตองก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีใบตองก็ใช้กระดาษแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แกะเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เตรียมปิดฝาเตรียมขายได้เลยค่ะ กล่องนะคะจะใช้กล่องแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย เพียงแค่เราแพ็คขนมให้ดูหน้าตาสวยงามนะคะ ให้น่าซื้อก็พอค่ะ ขนมเมื่อนึ่งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็หยิบลงจากเตานะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นได้ที่ให้ขนมเซ็ตตัวก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาแกะกันเลยค่ะ วิธีการแกะนะคะ ให้แกะตรงขอบขอบของพิมพ์ก่อนนะคะ ให้เขาหลุดออกจากกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ปลิ้นพิมพ์นะคะ เพื่อทำการแคะขนมออกมาค่ะ แค่นี้นะคะ ขนมก็ไม่ติดพิมพ์ ออกมารูปร่างหน้าตาสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แกะให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แกะขอบๆค่ะ แล้วก็ปิ้นพิมพ์ แล้วก็แกะขนมดึงออกมาเลยค่ะ พิมพ์ที่สลับซับซ้อนนะคะ เป็นกลีบเล็กๆนะคะ ต้องคอยระวังหน่อยนะคะ เวลาดึงนะคะ ตัวหน้าพิมพ์บางครั้งเขาก็จะหลุดติดพิมพ์นะคะ ไม่สวยงามค่ะ ค่อยๆแคะเขาดึงออกมานะคะ เบาๆนะคะ พิมพ์ที่สลับซับซ้อนนะคะ กลีบเล็กๆจะค่อนข้างแกะยากสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทาน้ำมันนะคะ ก็ทาน้ำมันตรงพิมพ์ให้ทั่วถึงนะคะ ตรงซอกๆค่ะ ทาเขาให้ทั่วถึงค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้สวยงามประมาณนี้เลยค่ะ แกะออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมใส่กล่องกันเลยค่ะ หากทำทานเองนะคะ จัดใส่จานแบบนี้ก็จะดูสวยและน่าทานมากๆเลยค่ะ หรือใครจะทำขายนะคะ จัดใส่กล่องแบบ4ชิ้นแบบนี้ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือว่าใครจะจัดขนมจัดเบรกนะคะ ก็จัดรวมกับขนมอื่นๆ แล้วก็มีน้ำหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะดูน่าทานแบบนี้ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ลองนำไอเดียแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ดูค่ะ รับรองทำกินได้ทำขายได้แน่นอน